สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนที่เป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แบบนี้ค่ะ ไปถึง เก้าสิบ เลย ก็คือจำนวนที่ลงท้ายด้วยสิบเนาะ อ่ะ มาดูกันค่ะ จากข้อแรกนะคะ อ่ะ ทบทวนเนาะ ถ้าคุณครูให้ ห้าคูณหนึ่งนะคะ ห้าคูณหนึ่ง หมายความว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่แถวคะ ห้าแถว แถวละกี่ แถวละกี่แก้ว อันนี้ที่นี้เป็นแก้วเนาะ จะวางจัดแก้วค่ะ จัดแก้วทั้งหมด ห้าแถว แถวละหนึ่งแก้ว เห็นไหมคะ มีทั้งหมด ห้าแถว หนึ่ง เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แถว แถวละหนึ่งแก้ว เห็นไหมคะ รวมแล้วมีทั้งหมด ห้าแก้วนั่นเอง นี่คือการคูณเนาะ หรือเราท่องแม่สูตรคูณก็ได้เป็น ห้าหนึ่งห้า เลยจำได้ไหมคะ แต่ถ้าเป็นคูณกับจำนวนที่ <coughs> เป็นที่ลงท้ายด้วยสิบ อ่า ห้าแถวเหมือนกัน แต่แถวละสิบและคราวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมคะ ห้าแถว แถวละสิบแก้ว อ่า แถวละสิบแก้ว อันนี้มีสิบ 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 เห็นไหมคะ <coughs> สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ห้าคูณสิบ ได้เท่าไหร่เนี่ย ถ้านักเรียนยังไม่ท่องแม่สูตรคูณ หรือว่าท่องแม่สูตรคูณถึงแม่สิบไม่ได้ อ่า นักเรียนก็จะนับใช่ไหมคะ อ่า ได้เป็น ห้าคูณสิบ ได้ ห้าสิบ นั่นเอง แต่นักเรียนดูค่ะ ดูความ เขาเรียกอะไรอะ ความเหมือนกัน ความที่คล้ายกันเห็นไหมคะ ห้าคูณหนึ่ง ห้าคูณหนึ่ง คำตอบคือห้า แต่พอ ห้าคูณสิบ คำตอบคือ ห้าสิบ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ตัวไหนเหมือนกันคะ ห้า เหมือนกันเห็นไหมคะ ดูสิ ห้าคูณหนึ่ง ได้ห้า แต่พอ ห้าคูณสิบ ได้ห้าสิบเลย เห็นไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ มันเป็นแบบนี้ พอเป็นคูณด้วยลงท้ายด้วยสิบนะคะ ก็จะเอาห้ามาคูณตำแหน่งนี้ค่ะ ตำแหน่งแรกนะคะ เราจะไม่สนใจศูนย์ เราคูณได้เท่าไหร่ เราใส่ไว้ค่ะ แล้วเราค่อยเอาศูนย์ตัวเนี้ยมาเติมข้างหลังที่หลังค่ะ อ่า เช่น อ่า มาดูโจทย์นะคะ ลองไปดูโจทย์ของเรากันนะคะ เช่น เช่น ไอ้ ข้อแรก ข้อที่หนึ่งเหมือนเราเลย เหมือนเมื่อสักครู่เลยใช่ไหมคะ ห้าคูณหนึ่งได้ ห้า ข้อนี้ก็เป็น ห้าคูณหนึ่งได้ ห้า มีศูนย์ เอาศูนย์มาเติม ได้เป็น ห้าสิบ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ที่มามันเป็นแบบนี้ อ่ะ ลองดูข้อที่สองค่ะ ได้ไหมนะ เก้าคูณสองค่ะ ถ้าท่องแม่สูตรคูณนะคะ ท่องแม่สองก็ได้ค่ะ อ่ะ เก้าหนึ่งเก้า เก้าสอง เดี๋ยวคุณครูเขียนให้ดู เก้าคูณหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าคูณสองเท่ากับ สิบแปด นี่ เก้าคูณสามเท่ากับยี่สิบเจ็ด ในที่นี้คือเก้าคูณสองก็ต้องใช้อันไหนคะ อันนี้นะคะ อ่า เก้าคูณสองได้ สิบแปด นั่นเอง อ่า พอมาถึงข้อนี้ค่ะ ตามที่คุณครูบอกคือเอาเก้าคูณกับสองตัวนี้ใช่ไหมคะ เก้าคูณสองได้เท่าไหร่ สิบแปด แล้วศูนย์มีอยู่หนึ่งตัวก็เอาศูนย์มาเติมที่คำตอบ จริงไหมนะ อ่า <coughs> จะถูกไหมนะ ลองดูสิคะว่าถูกไหม อ่า ถ้าคุณครู ถ้าลองกดเครื่องคิดเลขนะคะ คำตอบก็จะได้ตรงกันนะคะ นี่คือเป็นหลัก การของการคูณด้วยจำนวนที่ลงท้ายด้วยสิบนะคะ จะเป็นแบบนี้ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ คุณครูคิดว่าเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถทำในข้อที่สามถึงข้อที่สิบสี่ได้แล้วเนาะ พอเข้าใจหลักการแล้วนะคะ อ่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจหลักการแล้วนะคะ แล้วทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเปิดไปแบบฝึกหัดหน้าต่อไปเลยนะคะ คราวนี้นะคะเราจะ เรียนโดยการตั้งคูณแล้วนะคะ ข้อนี้จะเป็นการตั้งคูณแล้วค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราคูณแนวนอนเนาะ แล้วถ้ามันเป็นตัวเลขเยอะอย่างนั้นล่ะ เราจะทำอย่างไร อ่า มาดูกันค่ะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ คุณครูขอ เขียนเนาะว่า ยี่สิบเอ็ด เป็นตัวตั้ง สี่ เป็น ตัวคูณ เห็นไหมคะ ตัวตั้งกับตัวคูณ เวลาแสดงวิธีทำนะคะ หรือเวลานักเรียนคิดเนาะ เริ่มเอาตัวตั้งมาตั้งก่อนนะคะ อ่า ยี่สิบเอ็ด แล้วค่อยคูณด้วยตัวคูณ เห็นไหมคะ มันเป็นหลักหน่วยเหมือนกัน นักเรียนก็ต้องวางให้มันตรงกันนะคะ ตัวคูณมีตัวเดียวคือหลักหน่วย นักเรียนก็ต้องวางให้ตรงหลักหน่วยเหมือนกันแบบนี้ พอเสร็จแล้วปุ๊บ นักเรียนต้องเริ่มคูณ เอาตัวคูณไปคูณตัวตั้งนะคะ ตัวคูณเราคือสี่ใช่ไหมคะ เอาไปคูณตัวตั้งที่เป็นหลักหน่วยก่อน นี่เป็นหลักหน่วยเหมือนกัน สี่คูณหนึ่งได้ สี่ เห็นไหมคะ คำตอบที่ได้ให้ใส่ให้ตรงกัน เราคูณหลักไหนเราต้องใส่ตรงให้ตรงหลักนั้น อันนี้เราคูณตรงหลักหน่วยใช่ไหมคะ คำตอบเราก็ต้องใส่หลักหน่วยให้ตรงกัน อ่า สี่คูณหนึ่งได้สี่ ถัดไปค่ะ หลักหน่วยคูณเสร็จแล้วเราก็จะคูณหลักสิบ ก็เอาสี่ไปคูณสองค่ะ ท่องแม่สุคูณเลย สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง ได้แปด ก็ให้ใส่แปดไปค่ะ เวลาตอบนะคะ เราก็ได้แล้วว่า ยี่สิบเอ็ด คูณด้วยสี่นี้ได้ แปดสิบสี่ เวลาเราตอบนะคะ ตอบตอบก็ แปดสิบสี่ เป็นเลขไทยนั่นเอง เห็นไหมคะ แปดสิบสี่ เป็นเลขไทยนั่นเอง อ่ะ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะคะ ไปดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง ตัวตั้งของเราเห็นไหมคะ มันคือสาม ตัวคูณคือสิบสอง แต่จำนวนหลักนักเรียนดูค่ะ มันจะคูณยากนะคะ ถ้าตัวตั้งของเราเป็นสาม การคูณเนี้ยเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องตัวตั้งตัวคูณเนาะ ดังนั้นค่ะ ให้นักเรียนยึดว่าเอาตัวที่มีตำแหน่งเยอะเห็นไหมคะ สาม มีแค่ตัวเดียว แต่สิบสอง มีตั้งสองตัวนะคะ ให้นักเรียนเอาตัวที่มากนะคะ เป็นตัวตั้งนะคะ อันนี้มากนะคะ เป็นตัวตั้ง อันนี้เป็นตัวคูณแทนนะคะ เห็นไหมคะ เวลาเขียนนะคะ เราก็จะเอาตัวที่มากกว่าขึ้นนะคะ สิบสอง คูณด้วยสาม แบบนี้ค่ะ เริ่มคูณที่หลักหน่วย สาม คูณสอง ก่อนค่ะ สาม คูณสอง ได้หก เห็นไหมคะ ใส่ให้ตรงหลัก เมื่อคูณหลักหน่วยเสร็จถัดไปคูณหลักสิบค่ะ สาม คูณหนึ่ง ได้สาม เห็นไหมคะ คุณครูก็เอาคำตอบใส่ อุ๊ย คุณครูก็เอาคำตอบใส่ให้มันตรงหลักกัน เห็นไหมคะ เนี่ย มันตรงหลักกันที่เราคูณ อ่า ได้สามสิบหก ดังนั้น สาม คูณด้วยสิบสอง ได้สามสิบหก นักเรียนก็ตอบตอบ สามสิบหก เป็นเลขไทยนั่นเองค่ะ อ่า เห็นไหมคะ การคูณโดยการตั้งคูณ เอ่อ อ่ะ มาดูข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ด เขาไม่มีอะไรให้เราเลย เห็นไหมคะ มี เจ็ดสิบสี่ คูณด้วยสอง คุณครูบอกแล้ว เราต้องดูจำนวนที่มากกว่าใช่ไหมคะ ใส่ไปเป็นตัวตั้ง ระหว่าง เจ็ดสิบสี่ กับสอง เจ็ดสิบสี่ นะคะ เป็นตัวตั้ง สอง เป็นตัวคูณ เวลาเราคูณนะคะ เราเริ่มคูณจากหลักหน่วยก่อน เห็นไหมคะ หลักหน่วยกับหลักหน่วย อ่า สองคูณสี่ได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวคุณครูเขียนแม่สูตรคูณก่อน สองคูณหนึ่งเท่ากับสอง สองคูณสองเท่ากับสี่ สองคูณสามเท่ากับหก สองคูณสี่เท่ากับแปด สองคูณห้าเท่ากับสิบ สองคูณหกเท่ากับสิบสอง สองคูณเจ็ดเท่ากับสิบสี่ อ่า อันนี้เราเอาสองคูณสี่ใช่ไหมคะ สองคูณสี่เท่ากับแปด เราก็ใส่แปดให้ตรงในหลักที่เราคูณ พอเราคูณหลักหน่วยเสร็จปุ๊บ เราจะคูณหลักสิบนะคะ ก็เอาสองไปคูณหลักสิบนะคะ เพราะสองเป็นตัวคูณเนาะ สองก็เลยต้องเอาไปคูณทุกตัว สองคูณเจ็ดได้เท่าไหร่นะคะ ดูซิ สองคูณเจ็ดได้สิบสี่ นักเรียนได้สิบสี่ นักเรียนก็ใส่สิบสี่แบบนี้ได้เลยค่ะ อ่า ใส่สิบสี่แบบนี้ได้เลยนะคะ ตอบตอบก็หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนั่นเองค่ะ อ่า เห็นไหมคะ อ่า ที่เหลือนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนลงมือทำด้วยตนเองนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ